อันนี้วิดีโอ ให้เอาของมาสังเวยนะเว้ยเขาเรียกว่าอะไรวะเส้นไหว้เส้นไหว้ นะครับ
จะไม่ตกลง
เลี้ยวขวาไปเดชอุดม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 เพื่อไป มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับเข้ามาในม.อุบลแล้วนะครับ อาคารวิจัยวิทยาศาสตร์เจอแล้วนั่นไง อาคารนี้แหละ อาคารวิจัยวิทยาศาสตร์คณะวิทย์นะครับ เราจะไปยังไง <laughs> น่าจะต้องเลี้ยวตรงนี้ โอเคมาถึงคณะวิทยาศาสตร์แล้วครับ อาคารน่าจะเป็นอาคารข้างหลังนี่แหละสีส้มๆ เนี่ยถ่ายรูปโฉมหน้าพวกนี้เอาไว้ ถ้าใครติดแพทย์ติดหมอติดวิศวะติดอะไรก็ช่าง มันจะต้อง <laughs> ให้เอาของมาสังเวยนะเว้ยเขาเรียกว่าอะไรวะเส้นไหว้เส้นไหว้ นะครับ
จะไม่ตกลง
บ๊ายบายครับ